ทราบแน่นอนว่าวิถีชีวิตการใช้ชีวิตของพี่ตั๊กไม่ว่าจะเป็นครีมบำรุงการดูแลตัวเอง คือเราอาจจะเคยฟังผ่านสื่อนะ แต่วันนี้ละเอียดยิบถามตอบกันได้ด้วยนะคะ
ซึ่งวันนี้วันนี้น้องๆทุกท่านนะคะเอออยากจะถามอะไรนี่เราคุยกันเลยขอให้ถือว่าวันนี้เป็นบรรยากาศสบายๆกันเองนะคะ
ค่ะพี่ขาให้เขาดูเรียลิตี้ชีวิตเปลือยๆของพี่เลยไหม
อืม เอาดูตอนนี้เลยเหรอ
เอาไหม
ดูก่อนที่จะนั่นเลยเหรอ
เอาไปเลยให้เขาดูไปเลย
เอาเลยมะ
อยากดูไหมคะ
เอาได้ได้อยากดูก่อนไหมแล้วนะคะซึ่งอันนี้เป็นการถ่ายแล้วบอกว่าเปลือยใช่ไหม
เป็นไลฟ์สไตล์ที่เป็นเรียลิตี้คุณตั๊กมยุราเสวตศิลาเปลือย
นะ เปลือย
เปลือยเพื่อพวกเราตั้งแต่ศีรษะ
เปลือยทุกวัน
ลงมาจนถึงจุดจุดจุด
แหมพูดซะเยอะเชียวจริงๆอยากจะบอกว่าอันนี้ทำขึ้นมาประมาณสัก แปด เก้า นาที สิบ นาทีนะเพื่อที่บอกว่าชีวิตในแต่ละวันพี่ก็ไม่ได้ต่างแตกต่างจากน้องๆนะคะซึ่งก็ใช้ชีวิตปกตินั่นแหละนะคะเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยดีกว่ามาอันนี้ตั้งแต่ตื่นนอนนะคะตั้งแต่เริ่ม ไซโก้สองร้อยห้าสิบบาท
ถือว่าดี
ไม่ใช่ของแพง เพราะมันเสียบ่อย นาฬิกาปลุก
โอ้ตื่นเช้านะหกโมงครึ่ง
ครึ่งค่ะเนี่ยค่ะ
โอ้โหแต่ผมพี่ปิดแล้วหนูอ๋อมีสายเสื้อ
นึกว่าเปลือย
ใจไม่ดีเลย นี่ไงครับเปลือยหน้า
อันนี้ไม่แต่งเลย
หกโมงครึ่งค่ะเป็นเวลาที่จะตื่นงั้นแสดงว่าจะมาดูใช่ไหมว่าในแต่ละวันนั้นเราทำอะไรบ้างตั้งแต่เช้าทานอะไรกินอะไรดูแลผิวยังไงแล้วก็ไปทำงานจริงไหมอ้าวตามมาเลยค่ะ
แย่งกันมา
ชุดนอนน้ำตาลป่ะคะพี่
ไม่ปกติไม่ใส่ อันนี้ใส่
อันนี้สร้างภาพนิดนึง ผมดำมาก
แชมพูใช้แชมพูยี่ห้ออะไร
ใช่อยากรู้มาก
ดอกอัญชันวะ
เดี๋ยวอยากถามว่าถามอะไรได้เลยนะคะ
สีฟันเสร็จนะแต่ต้องทานน้ำอันนี้เป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่งนะคะเพราะว่าต้องดื่มน้ำเนี่ยตอนเช้าก่อนที่จะทานอะไร
ขวดตรงนั้นละแมหรือเปล่าคะ ข้างหลังนั่นนะคะสีเขียวข้างหลัง
ทุกวัน วันละสองแก้ว อืม ทำไมทราบไหมคะเพราะว่าน้ำเนี่ยดีที่สุดเลยแล้วยิ่งโดยเฉพาะถ้าเรามีวัยที่เหมือนกับเราไม่ใช่เด็กอะนะเราก็ต้องยิ่งดื่มน้ำมากไม่งั้นผิวมันจะแห้งแล้วน้ำตอนเช้าดีที่สุดเพราะว่าในเรื่องของการขับถ่ายหลังจากนั้นก็ออกกำลังสักนิดนึง นิดนึงหลังจากนั้นก็ อาบน้ำค่ะ อ่ะตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนของการดูแลผิวพรรณแล้วล่ะค่ะเริ่มแรกนะอันนี้ถือว่าเป็นทิปที่ตั๊กมักจะเขียนบอกในหนังสือประจำเลยนั่นก็คือ สำลีชุบน้ำแล้วก็ใส่ตู้เย็นนะคะ เราก็ใช้สำลีเย็นๆเนี่ย โอ้ยมันสบายจริงๆ อย่างเงี้ยนะ แล้วก็เอาสำลีนะคะ อีกอันหนึ่งนะ บีบน้ำออก
เย็นเหมือนกัน
ใช้โลชั่น โลชั่นเนี่ยของอะไรก็ได้นะคะ พี่ตั๊กใช้ โอ้โห ใช้หลายยี่ห้อมากเลย อันนี้เขาแถมมา ใช้โลชั่นเช็ด เช็ดผิวนะคะ
ไม่ต้องเช็ดขึ้นเหรอ
เสร็จเรียบร้อยก็ตอนนี้มาถึงขั้นตอนการดูแลผิว Pinkish White three in one เนี่ยนะคะ ช่วยในเรื่องของผิวกระจ่างใสและสามารถใช้ตอนกลางวันได้ และที่สำคัญเนี่ยนะคะ ใช้เป็น day cream ได้ด้วย ประมาณแค่นี้นะคะ บางทีน้อยกว่านี้ บางทีมากกว่านี้ก็ได้แล้วแต่นะคะ ลงเลย
เขาอย่างนี้เลยเหรอ
คอก็อย่าลืมนะ คนเนี่ย หน้าตึงคอเหี่ยว ของตั้งเหรอ หน้าตึงคอพอใช้ได้แต่มือเหี่ยว อ่ะ เท่านั้นนะคะ แป๊บเดียวซึมเข้ากับผิวเลย ตอนนี้ก็ถึงกันแดดละ Yura Beauty Sunscreen three in one เอส พี เอฟ สี่สิบ พี เอ บวกบวกบวกนะคะ สามารถใช้เป็นประจำวันได้อย่างดีเลยทีเดียวนะคะ เคาะหน่อย บีบ เห็นไหมคะ เกลี่ยง่าย เกลี่ยไปเลย ปล่อยมันเนี่ย ทาไปเลยอย่างงี้ อย่าไป โอ้โห ขี้เหนียวนิดนึงอะไรเงี้ย บางคนบอก เอ้ย ทำไมหน้าเป็นแมวเงี้ย เดี๋ยวค่ะ ยังไม่เสร็จ นี่ ละเลงให้ทั่ว คอด้วย เห็นปะง่ายมากเลย
เป็นบล็อกเกอร์ได้
อ่ะพอซึมเรียบร้อยตอนนี้ก็
เป็นบล็อกเกอร์ได้ มัน
บางคนเนี่ยนะคะ ตาโบนะคะ ก็ใช้คอนซีลเลอร์นะคะ ซึ่งอันนี้ อ่ะ อันนี้แนะนำให้นะ ของลังโคมนี่ ยู วี Expert Bright Eyes อันนี้ดีค่ะ ช่วยเรื่องตาโบได้ดี แล้วก็ เนี่ยนะคะ บางคนเนี่ย มักจะทา eye cream ก่อน แต่ตัวตาเองเนี่ยนะคะ บางทีทา eye cream ที่หลัง ใส่คอนซีลเลอร์ไปนะคะ แล้วก็ใส่ eye cream ซึ่งอัน อันนี้เป็นเคล็ดของแต่ละคน eye cream เนี่ยมีหลายยี่ห้อมากเลย นี่ เอาให้ดู นะ อันนี้ของ Q อันนี้ของ เอส เค ทู อันนี้เขาแถมค่ะ ของ Chanel ใช้ดีเหมือนกันนะคะ นี่ ผสมไปกับคอนซีลเลอร์ด้วย ถ้าวันไหนรู้สึกตาคล้ำเกินไป เอ๊ะ ลังโคม อันนี้อาจจะน้อยไปหรือเปล่า ใช้อันนี้เลยนะคะ อันนี้แนะนำ Laura Mercier อันนี้ดีเหมือนกันนะคะ เขาจะมีสองช่องนี้ แล้วก็ blend วิธี blend เนี่ยบางคนแปะเข้าไปเลยนี่มือเลย บางทีแห้งนะ ถ้าแห้งเกินไปนะคะ เอา eye cream ผสมไปด้วยนี่ แล้วก็ ต่อไปตรงนี้ เสร็จเรียบร้อย ผิวก็ยัง ไม่มันนะคะ เพราะว่าเราใช้ Yura Beauty Sunscreen ทรี in วัน เนี่ย หน้าก็จะยังใสอยู่กันแดดเสร็จเรียบร้อยนะคะ สมมุติว่าเราจะรองพื้นหรือไม่รองก็ตาม เราก็ใช้แป้งฝุ่น ง่ายๆค่ะ อันนี้น่าจะเป็นเคล็ดลับซึ่งผู้หญิงทุกคนจะทราบดีนะคะ หลังจากนั้นก็เมคอัพนะคะ จะเติมจะแต่งจะแต้มอะไรก็อันนี้ก็ตามใจคุณผู้ชมค่ะ จะบอกว่าจริงๆแล้วนี่คือลิ้นชักเยอะมากเลยของใช้ของแพงของถูกของไม่ถูกมีหมดทุกยี่ห้อค่ะ
บิซูบิซู ชาแนล
แต่ถ้าจะเป็น
มี เมเบลีนด้วยนะ
whitening บำรุงผิวหน้าต้องใช้ของเรานะคะ เพราะเราเป็นคนทำเราก็ต้องใช้ของเราจริงไหมคะ กันแดดก็ต้องใช้ของเรานะคะ ส่วนอย่างอื่นเนี่ยจะ test หมด ของถูกของแพงของดีนี่อันนี้อันนี้แพงอันนี้ถูกหน่อยก็มีนี่อัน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 นี้ถูกหน่อยเห็นไหมคะมันจะมีหมดเลยอ่ะอันนี้แพงนิดนึงนะคะบางคนให้มาบ้างอะไรมาบ้างนะคะ เราก็จะมีตามขั้นตอนของเรา แต่ถ้าตอนกลางคืน ต้องเพิ่มอีกตัวนะคะ Yura Super Corrective Serum นะคะ ก่อนนอนต้องจะใช้บำรุงตัวนี้ด้วย ซึ่งอันนี้รับรองทาแล้วหน้าตึ้งเลยทีเดียวค่ะ
โอ้ย
ผมสวยอะชอบอ่ะ
ใช่อยากดูขั้นตอนตอนกลาง
ทีนี้ก็ถึงเวลาอาหารเช้า
ชอบผมมาก
เช้าก็จะต้องมีกาแฟใช่ไหมคะ ก็ทานกาแฟ ใส่น้ำตาล ใส่ครีมเหมือนปกติทั่วไปค่ะ ข้าวต้ม เห็นไหมกับข้าวง่ายมากเลย นี่อุ่นซะหน่อย นี่ก็อุ่นไว้ให้ละ เห็นไหมคะง่ายๆ จริงๆมื้อเช้าเนี่ยไม่ไม่ไม่ค่อยยุ่งเท่าไหร่ แต่ว่าก็ต้องทานเห็นไหมคะ มีกาแฟหนึ่งแก้ว แล้วก็ยังเน้นที่ต้องมีน้ำนะคะ แล้วผลไม้ก็ต้องมีนะคะ ส่วนมากก็จะทานแอปเปิลทุกเช้า แล้วก็เห็นไหมง่ายมากเลย มีไข่เค็มนิดนึง นี่แค่นี้ก็ทานไม่หมดนะคะ มีอาจจะมีหมูแผ่นหมูหยอง ง่ายๆ เห็นไหมคะ ไปทำงานได้แล้ว
ให้พาหมาไปด้วย
ไงป้าปีป้าปีไปแล้วลูกอ่า เอาไปเอาไป นี่แหละค่ะ เสร็จแล้วตอนนี้ก็พร้อมไปทำงานได้แล้วค่ะ
ในแต่ละวันหลายๆคนมีคำถามเตรียมตัวจะถามและดิฉันจะถามแทนใจไม่รู้จะตรงหรือเปล่าเนาะ
อ่า ใช่ ค่ะก็
พี่คะ
อ่ะว่า
อะอะไรนะคะ
อืม
พี่พี่หนุ่ยอยู่ไหนอะฮะในในวี
พี่หนุ่ยนั่ง
ที อาร์
อ๋อ ไม่เขาไปแล้ว
อ๋อไปแล้ว
พวก ลูกหลานลูกสามีนี่จะไปเร็วหน่อยเพราะฉะนั้นเราก็จะกินของเหลือไง
อ๋อ
นะคะเพราะงั้นแต่แต่แต่ละท่านก็จะสงสัยว่าเอ๊ะพี่ตั๊กเนี่ยมีชีวิตนี่อันนี้เราไม่ได้เมคนี่คือเรื่องจริงแล้วถ่ายเดี๋ยวนั้นเสร็จเดี๋ยวนั้นเลยไม่ใช่ว่าถ่ายแล้วเดี๋ยวพี่ตั๊กจะต้องเออไปทำไอ้นู่นนี่นี่เพื่อที่จะมาถ่ายไม่ใช่ทำชีวิตให้เป็นปกติเลยเพื่อที่จะให้ดู
ก็แต่งอะไรตามเวลาจริงอย่างนั้นเลย
ใช่เลยล้างหน้าก็ล้างจริงๆเลย
อ๋อ
นะคะก็ทำอย่างนั้นเลย
ถ้า เช้าเช้าทำไมพี่ตั๊กต้องล้างหน้าละเอียดเราก็ปกติเช้ามาเราก็ล้างเอาพวกเออใช้สบู่ล้างอะไรปกติเนี่ยเห็นพี่ขั้นตอนเยอะเหมือนกันเนาะ
เยอะเหรอ
ก็ต้องเอามีเอ่อสำลีชุบน้ำเย็นอันนั้นมันช่วยอะไรคะ
อ่าอันนี้อันนี้เป็นเคล็ดนะคะซึ่งจะบอกว่าพี่เคยทำหนังสือ Beauty Diary เนี่ยในสำลีเนี่ยนะคะเราซื้อแบบตัดตัดขอบนะแล้วเราก็เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมีตัวอย่างให้ดูสมมุติเราหยิบมาสักขนาดเนี้ยแล้วเราก็เอาน้ำใส่อันนี้มาจากคลินิก คลินิกหมอนะคะแล้วเราก็ได้ได้ได้เคล็ดลับตรงนี้แต่ที่สำคัญคือเราใส่ตู้เย็นไว้
อ๋อ
สิ่งที่ได้คือเวลาเราเราเช็ดหน้าจะหลังแต่งหน้าหรืออะไรก็ตามมันจะทำให้สดชื่นและที่สำคัญมันจะปิดรูขุมขนด้วย
อืม
มันความสดชื่นแล้วหน้ามันจะใสแล้วเราก็ทำอย่างเงี้ยพอมันหมดเราก็ใส่เข้าไปใหม่ใส่ไว้ในตู้เย็นทำให้มันเย็นๆแต่มันมีเคล็ดอีกอย่างถ้าบางคนเนี่ยเฮ้ยฉันไม่มีตู้เย็นในห้องวิ่งลงมาข้างล่างไม่ต้อง
ค่ะ
เอาน้ำเย็นก็ได้แล้วเทลงไปในสำลีนะมันก็เหมือนกัน
อ๋อหรือไม่ก็หิ้วกระติกขึ้นไปตอนกลางคืน
นะคะ
เช้าลงมาแล้วก็ออก
อะไรอย่างนั้น
อะไรนั้นเอาสบายสะดวก
แล้วแต่ทำให้สำลีนะมันเย็นแล้วมันจะสดชื่นจริงๆนะคะ
อ๋ออันนี้นะแต่ตอนที่พี่ทาครีมอ่ะ
อ่ะ
หนูเห็น
ว่า
หนูก็นึกโอ้โหใส่พี่ตาคงจะละเอียดทาจากนี่ขึ้นมาจากจากคางขึ้นมาที่มาที่ขมับเออพี่ถูเหมือนซักผ้า
เบลนอ่า โอ้ ใช่ไหม ใช่ไหม ถูเลยถูไม่รู้ไม่คือคืออย่างนี้พี่อยากจะบอกว่าเคล็ดลับของแต่ละคนนี่ไม่เหมือนกันไม่ต้องมาอย่างนี้คอพี่ยังทาลงเลยแล้วคอพี่ก็ไม่มีคอก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร
เออ
นะก็ทาไปคือแต่ว่าไม่ใช่ถูซะจนหน้ายู่ไปมาไม่ถึงขนาดนั้นแต่ว่าก็ก็จะเป็นคนทาลักษณะนี้แหละนี่คือเคล็ดลับของเรา
อีกอันที่สังเกตแล้วชอบก็คือการที่เขาทา eye cream คือทากันแดดอะไรก่อน
อ่ะ
แล้วก็ค่อยลงคอนซีลเลอร์
อ่า
แล้วค่อยลง eye cream อะไรลงไป
แต่ถ้ากลางคืนนะกลางคืนก็ทา eye cream ปกติแต่อย่างที่บอกใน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 คลิปใน วี ที อาร์ นั้นคือเวลาทาเสร็จแล้วเนื่องจากวัยเราเนี่ยผิวมันจะแห้งใต้ตาบางทีมันแห้งเลยนะท็อปพอแต่งเอ๊ะทำไงเราก็พยายามหาเคล็ดลับวิธีละพอเราใส่คอนซีลเลอร์เสร็จเราก็จะเอาไอ้ตัว
ค่ะ
eye cream เนี่ยเนี่ย
ผสม
blend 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 กับคอนซีลเลอร์นิดแล้วก็มาแตะ มันแห้งอีกกว่าจะออกจากบ้านก็แตะใหม่
อ๋อ
พี่เนี่ยมีเคล็ดลับในการแต่งหน้ากองถ่ายจะรู้พี่พี่ถ่ายรายการสิบโมงบางทีเลิกตีหนึ่งตายแล้วทำไงตาก็โบล้างแค่ลูกตาเก็บไว้
เปลือกตา
ทำได้เดี๋ยวบางทีช่างแต่งหน้าทำไอ้พวกอายแชโดว์ลงมาเลอะเราทำไงเราก็ล้างตรงนี้เราเอาครีมล้างหน้าล้างแล้วก็ทำอย่างเงี้ยก็คือเอา eye cream แล้วเอาคอนซีลเลอร์แปะแล้วก็ blend ไปมามันก็เข้ากันเองทุกคนงง ว่าดิฉันทำได้ยังไงทำได้ค่ะอยู่ที่เทคนิคของแต่ละคนเนี่ย
อืมโอ้แล้วใต้ตาพี่ เดี๋ยวอืม
ไม่พี่ก็มีเหมือนกัน
แต่หนูยับกว่าเยอะเลย
คือมีมีมันเรื่องปกติก็ยังบอกแต่เคล็ดลับของการมีใต้ตาเนี่ยมันมีอีกอย่างหนึ่งนะขอให้นอนให้เต็มที่
อืม
แล้วเวลายิ้มก็เลิกหน้านิดหนึ่ง
หนูจำได้แต่ก่อนเวลาเจอพี่ตั๊ก
อ่าที่เลิกแล้วนั่นน่ะ
พี่ตั๊กจะบอกเธออย่าพูดอะไรให้พี่ขำสิ
เออก็ขึงไว้อย่างนี้แต่ไอ้ขึงนี่ไม่ใช่โบท็อกนะขึงนี่คือการเลิกเลิกเลิกขึ้นไปเองเลิกเพราะว่าตรงนี้มันจะมีย่นลงมาถ้าเรายิ้มตาหยีขมวดมาหมดเนี่ยทุกวันทุกวันทุกวันมันจะย่นเข้าไปหมดเลยแล้วก็
เดี๋ยวก็ขึงว่า เลิกตา
นะ อะไรเงี้ย เนี่ยนี่เลิกแล้วเนี่ยเลิกคิ้วเนี่ยเลิกคิ้วเข้ามาหน่อย
เออ อ๋อ
มันช่วยช่วยย่น
นึกแล้วเราขยำบ่อยๆมันก็ยับซ้ำอยู่แต่รอยนั้นใช่ไหมคะ
อายุของความย่น ใช่ จะทำให้มันขึ้นมาหน่อยแต่ปรากฏมันไปย่นบนนี้ ยุ่งเลย
ก็ยังโอเค
อะไรอย่างนั้น
แล้วอีกอันหนึ่งที่หนูคาดหวังว่าโอ้โหพี่ตั๊กคงจะกินอาหารแบบว่า
อ่า
อาหารเขาเรียกว่าอะไรเพื่อสุขภาพข้าวกล้อง
อะไรทุกคนพูดหมด
โยเกิร์ต
อ่ะทุกคนพูดหมด
ผัก
ทุกคนพูดหมด
ไข่เค็ม
ทุกคนพูดหมด
ไข่เค็มหมูแผ่น
บางทีสงสารตัวเองนะน้องๆพูดให้ฟังว่าบางทีสงสารเฮ้ยเราทำงานมันเหนื่อยจะตายเรากินอย่างนี้เหรอ พี่เนี่ยมักจะพูดเสมอว่าพี่เกิดมาเนี่ยนะ กินเพื่ออยู่ไม่อยู่เพื่อกิน พี่มีเพื่อนบางคนเนี่ยนะสรรหาที่กินไปเลยโอ้ยไปปาร์ตี้ไปกินร้านนี้อร่อยอร่อยพี่ก็ไปอ่ะเขาก็อร่อยดีเหมือนกัน แต่หายไปสามชั่วโมง นึกออกไหมฮะ กินกลางวันเนี่ยสามชั่วโมงนั่งเมาส์เรื่องสัพเพเหระเราเราไม่ได้ดูถูกว่าเขานะแต่รู้สึกว่าเวลามันไม่พอ
อืม
มันหมดไปกับการนั่งเมาส์เรื่องการไปสรรหาที่กินเพราะงั้นเราก็ต้องกินอย่างเร็วหน่อยแต่พี่ก็จะไม่ดูก็ดัดจริตนิดไม่ค่อยทานของริมถนน
อ๋อ
อ่า
แต่กินไข่เค็มกับหมูแผ่นหนูว่าไม่พ้นไม่ดัดจริตหรอก
กินนิดเดียวกินนิดเดียว
เพราะกลม
บางวันไม่มีอะไรนะก็กาแฟแก้วน้ำผลไม้แก้วแอปเปิ้ลจานหนึ่งที่เห็นแต่แอปเปิ้ลต้องทานทุกวันแค่นั้นข้าวต้มเราก็ไม่ได้ทานทุกวันแต่ถ้าทานข้าวต้มจะเป็นอย่างนี้แต่วันนั้นมันมีข้าวต้มพอดีไง ก็จะเป็นลักษณะนี้หมูแผ่นมากไปก็ไม่ดี
มาอวดเขาหน่อยว่าเออเรากินอะไรให้มันดูแบบอาหารดูเป็นโอ้
เราพูดความจริงไม่เอาไม่เอา เป็นอย่างนี้ง่ายที่สุดคือชีวิตนี้แต่ว่าไม่ใช่ว่ากินจนแบบว่ามันไม่ได้ดูแลตัวเองไม่ใช่เพียงแต่ให้เขามีชีวิตอยู่แล้วเราได้โปรตีนครบถ้วน
ทำไมกาแฟพี่ใส่ครีมอะคะ
แค่นั้นพอแล้ว ใส่ครีม
เนี่ยสงสัย
เอ่อ
แล้วเซลลูไลท์ไม่เห็นมี
อ๋อบางบางคนคิดว่ากินกาแฟดำไม่ค่ะพี่ใส่ครีมปกติก็พี่อยากกินใส่ครีมอ่ะ
อร่อย
อืม ใส่ครีมใส่ครีม คือบางทีเราก็ต้องให้รางวัลตัวเองบ้างนะ ไม่ใช่บ้า โอ้โห อดทุกอย่างไม่ไม่เป็นอย่างนั้น
โอ้อีกอันหนึ่งที่หนูสงสัยก็คือตัว whitening นะพี่นะ
อ่า
ที่พี่ตั๊กบอกว่าเคยใช้มาก็คือเราก็จะใช้ของของเรา แล้วก่อนที่พี่จะผลิตอะพี่ไปเอาที่ไหนใช้
อ่ะ ก็เล่าให้ฟังนะ อันนี้อันนี้แนะนำนะคะ เพราะว่า Yura สองตัวเนี่ยเป็นตัวที่พี่เคยให้สัมภาษณ์มาหลายที่แล้วว่าพี่ก็ใช้มาก่อน
นั่นน่ะสิ
ในในในไม่ได้ชื่อนี้นะ เขาก็จะชื่ออะไรก็อาว่ากันไป แล้วก็ใช้ของเรามาเรื่อย ใช้มาเรื่อย จนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ย มีความรู้สึกว่าอยากจะทำเอง เราก็เลยเลือกสองตัวนี้ขึ้นมา เพราะเราโจทย์เราคือว่าเราต้องการให้ผู้หญิงทำงานที่มีรายได้ พอสมควรนิดหน่อย แต่เรา target เราไม่ใช่ คนที่ใช้ของแน่นอนเพราะงั้นพอเราจับกลุ่มเป้าหมายได้
หมื่น ค่ะ
เราก็เลยไปอยู่ดูที่โต๊ะเครื่องแป้งเราว่าตัวไหนที่เราใช้แล้วเราชอบและดีที่สุด แน่นอนพี่จะไม่สั่งของแบรนด์เมืองนอกมาขาย เพราะพี่ไม่มีความรู้เรื่องนี้นะคะ พี่ก็เลยบอกว่าอ่ะ เอานี่แหละ เราใช้แล้วดีแล้วเราก็ survey ตามเพื่อนๆ ซึ่งเพื่อนในกลุ่มเดียวใช้กันหมด แล้วพวกนี้เป็นเจ้าของธุรกิจหมดนะ
ค่ะ ก็เขาก็ใช้ของปะปนกันทั้งแพงและ
เขาก็ใช้ ใช่ เพราะว่ามันดีบอกคุณนิพาดีจริงหรือเปล่า ดีจริง เออโอเค ดีจริงนะ ทุกคนยืนยัน เราก็เลยออกตัวนี้ขึ้นมา
โอ้
แล้ว ก็ขอเชิญให้เจ้าของช่วยเป็นหุ้นเราสักหน่อย เพื่อเราจะได้ได้ของดีแล้วก็ให้เขาช่วยผลิตให้ นี่แหละคือที่มาเราก็ถึงได้เอาตัวนี้มาใช้มาเอง
อืม
หกเจ็ด ปี
อื
นะคะ
มก็ถึงได้ออกมาเป็นยูรา
ออกมาเป็น Yura ตัวนี้แล้วก็ผลิตภายใต้แบรนด์ Yura นี่แหละ
ก็แสดงว่าอ๋อ พี่ตั๊กไม่ได้เพิ่งใช้แล้วก็หน้าดี
ถึงได้มั่นใจใช้เอง
อ๋อ โอเค ตอนนี้เข้าใจทุกสิ่งอย่างแล้วเราก็อยากจะให้ทุกท่าน
ค่ะ
เดี๋ยวก็จะมีคำถามอะไรที่นอกเหนือจากที่ดิฉันถามไป
นะเดี๋ยวถามได้
เตรียมได้เลย แต่อยากเห็นจริงๆว่าที่บอกว่าเมื่อสักครู่เราเห็นใน
ค่ะ
วี ที อาร์ นะคะ ว่าใช้แล้วหน้ากระจ่าง พี่ก็หน้ากระจ่างอยู่แล้ว อยากเห็นจะๆตรงนี้เลยว่าเวลาใช้ขึ้นมาแล้ว
อืม
เป็นยังไงบ้างเซรั่มหรือว่าการฟื้นฟูสภาพผิว
ค่ะ
มีนางแบบมีใครอะไรมาให้เราได้ชมกันไหมคะ
อ่า ใช่มีค่ะมีเดี๋ยวเราจะทาให้ดูบนนี้แล้วก็จะบอกวิธีเลยซึ่ง ผู้ที่จะมาเป็น makeup artist เนี่ยท่านเนี้ยเป็นผู้ที่อยู่ในวงการแล้วพี่ก็ให้ให้ให้อาจารย์เคชื่ออาจารย์เคแต่งหน้าให้เป็นประจำซึ่งหลายท่านรู้จักแล้วก็อยู่ภายใต้ความสวยงามที่ดังและหลายคนมาช่วยละเลงให้ดูแต่เราจะไม่เน้นเรื่องของการใช้สีสันบนใบหน้าแต่น้องๆมีอะไรนะคะอยากจะถามก็ถามขึ้นมาได้เลยเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันนะอ่าเชิญเลยค่ะ
ค่ะ ของนางเอกหลายคน อ่า งั้นเชิญเลยค่ะ
อ่า
ขอเสียงปรบมือต้อนรับนะคะอาจารย์เคนะคะ
อาจารย์โอเค
เอ่อเดิมกฤษณะปัจจุบันกฤษณีค่ะ
แซว
ค่ะ
เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
แล้วน้องนางแบบน้องแป้งค่ะเชิญค่ะสวัสดีค่ะ
อ่าน้องแป้งค่ะเชิญเลยค่ะ อ่า
อ่ามาเลย สวัสดีค่ะคุณเคค่ะ
อ่าน้องแป้งเชิญเลยค่ะ
เชิญค่ะ คุณเคนี่ก็คุ้นหน้าคุ้นตานะคะ
ค่ะ
อ่า
คุณเพเปรี้ยวมากอ่าไกลไปไหมคะเอาตรงไหนดีหรือจะมาตรงนี้ดีมาตรงนี้ดีกว่า
สวยมากค่ะเคค่ะ กระเถิบมานิดนิดนึงดีกว่าลูก
นะคะเออเราก็แบบบรรยากาศกันเองกันเองเลยนะคะ
อ่ามา ค่ะ
เดี๋ยวเราแต่งแล้วเราก็จะหมุนให้ดูให้ดูเอาตั้งแต่เริ่มเริ่มแรกเลยนะคะอันนี้ทำให้ดูเลยว่า สำลีเนี่ยเราเราต้องเอาตัดขอบนะมันถึงจะดีกว่าสำลีนี่เป็นหัวใจของพี่เลยนะคะเป็นอย่างเงี้ยแล้วนี้เราทำแบบเย็นๆแล้วเราเนี้ยเราก็ใส่ตู้เย็นเข้าไปแล้วเวลาเราพอตัดขอบแล้วเวลาเราดึงแล้วเรามันจะดึงง่ายนะคะอันนี้แบบบ้านๆเลยง่ายๆนะคะเอาโอเคเริ่มตั้งแต่เราใช้สำลีเลยนะคะ
อืม เอียงมานี่ดีกว่าลูกเออ เติมที่มาดีกว่า ค่ะ เย็นไหมคะอาจารย์เค
เย็นนะคะ เราเช็ด นี่นางแบบเนี่ยพอเขาล้างหน้ามาเราเราให้ให้หน้าเกลี้ยงๆเลยนะเราขึ้นจากน้ำมาเราก็ใช้สำลีเลยนะคะตบตบได้เช็ดได้ตบได้
นางแบบ
เป็นยังไงนะคะ
ครึ่งบกครึ่งน้ำเหรอคะพี่
ทำไม
ขึ้นจากน้ำมา
เย็นใช่ไหมเนี่ยเอาเอามาเช็ดนะคะแต่คิดว่าน้องๆทุกท่านเนี่ยซึ่ง
อีกอย่างหนึ่งนะคะ
expert ในด้านความงามน่าจะทราบเพราะว่าบางทีผู้หญิงเนี่ยเวลาขึ้นจากน้ำเนี่ยเขาบอกว่า ตัวที่ไม่ไม่ใช่เงือกนะ <laughs> คือเวลาเราขึ้นจากน้ำเนี่ยเราเราซับตัวเนี่ยมันจะลงครีมอะไรได้ดีที่สุดกว่าที่ตัวแห้งแล้วไปทาครีม
อาบน้ำเสร็จ อืม อืม
นะคะเพราะงั้นตรงเนี้ยพอเช็ดแล้วแล้วเดี๋ยวเราก็ลงได้เลย
ค่ะ
ตัวก็เหมือนกันตัวก็นะคะ
พอตัวหมาดๆจากอาบน้ำเสร็จลงครีม
มัน ลงเลยลงได้เลยนะคะ เนี่ยเราก็เช็ดเช็ดเช็ดหน้าให้สะอาดนะคะแล้วที่สำคัญคือหน้าก็จะเย็นเลยแล้วยิ่งเย็นเท่าไหร่ยิ่งดีนะคะเป็นน้ำแข็งบางทีใช้น้ำแข็งได้เลย
ฉ่ำ ค่ะ อ๋อ
นะคะเอาน้ำแข็งได้เลยนะเกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยเนี่ยกลิ้งกลิ้งใครมีน้ำขอน้ำแข็ง
ช่วยเรื่องใต้ตาบวมได้ด้วยนะพี่
ที่บ้าน ใช่ดีมากเลยนะคะเนี่ยเราก็เช็ดให้สะอาดเสร็จเรียบร้อยตอนนี้เดี๋ยวก็จะถึงขั้นตอนการลงแล้วล่ะ
ค่ะ อืม
นะคะ
ตัวแรกที่อาจารย์เคจะลงคืออะไรคะ
เป็นตัวเซรั่มใช่ไหมครับ
เซรั่มนะคะเซรั่มตัวนี้ของพี่ตั๊กเนี่ยตัวนี้ภูมิใจนำเสนอเราไม่ได้มีวางขายทั่วไปเราขายในเว็บไซต์นะคะคือตัวนี้เนี่ยนะคะท็อป
ค่ะ
จากที่เราคุยกันเนี่ยเดี๋ยวพี่จะลองให้ท็อปไปใช้นี่อ่าให้ดูนะคะเราลงมีกลิ่นอ่อนๆซึ่งตัวเนี้ยที่เคาน์เตอร์แบรนด์เนี่ย ขายหมื่นกว่าบาทถามว่าทำไมบ้านเราเนี่ยนะโรงงานบ้านเราเนี่ยดีมากเลยแล้วก็ผลิตได้มาตรฐานฝรั่งนี่มานั่งรอกันเลยนะฝรั่งเอ่ออเมริกายุโรปมานั่งรอเพื่อให้ผลิตแล้วส่งไปขายบ้านเขา นะคะเพราะงั้นเราทำไมเราขายถูกจริงๆในเว็บไซต์เราขาย สองพัน กว่าบาททำไมเราขายได้ถูกเพราะว่าต้นทุนเราไม่ได้ไม่ได้แพงมากนะคะต้นทุนการผลิตไม่แพงมากเราก็สามารถที่จะขายได้ถูกนะคะ
อยู่ประเทศเราเองด้วย
ใช่อันนี้อันนี้เกลี่ย Yura Super Corrective Serum เนี่ยนะคะผสมสาหร่ายทะเลสีแดงเนี่ยจริงๆตัวนี้เนี่ยช่วยในเรื่องความตึง นะคะตึงใช้แล้วตึงมันจะมีกลิ่นนิดนึงวูบหนึ่งที่สัมผัสหน้าเราจะได้กลิ่นนิดนึงแล้วก็สักเดี๋ยวก็จะจางหายไปโทษนะคะ
แต่กลิ่น